เพราะว่าคุณจักริดเขาจะใช้ฟาง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของวิทยาลัยเกษตรที่เราใช้อยู่นี่จะเป็นขี้เลื่อยนะคะ
อันนั้นคอนโดยังได้เลย
วัดโจ้ครับผม
นั้น มันก็น่าจะลอง
มันจะเปิด
ประมาณไร่กว่านี้
ไร่พี่ไร่กว่า
นี่ที่พี่อ้อยเค
ไปขอจากที่นี่เขาก็จะไม่คิดตังค์
ที่โรงเลย
ปลากินพืชเช่นพวกตะเพียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าในกระชังจะเป็นปลาดุก พันธุ์วิกุย
ที่ว่าปลาที่กินพืชเนี่ยเยอะไหมตอนนี้
คือขอมาปล่อยประมาณ 5,000
ผมว่ามันเยอะ
แต่ว่า
มันจะไม่เหลือแล้ว
มันไม่น่าโตได้เท่าไหร่
ถ้าเกิด
นี่พอได้เป็นอาหารกลางวันไหมเนี่ย
ก็เคยวิทย์ไปรอบนึงแล้วค่ะวิทย์บอกไปรอบนึงแล้วค่ะ
ได้กี่บาท
ได้ประมาณ
เท่าไหร่คะคุณอิ๋ว
5-6 พันนะคะรอบนั้น
แต่ว่าลงรอบนั้นแต่รอบ
พี่ต้องอนุบาลก่อนเพราะไม่รู้ข้างในมันมีปลาอะไรสมมติพี่เอาตะเพียนมาปลานิล
อยากยินดีแล้วก็อยากเก็บตัวเรือน นี่ที่จ่าท่ามาทำให้ป่ะนะ อันนั้นคอนโดยังได้เลย
วัดโจ้ครับผม
นั้น มันก็
มันจะเปิด
น่าจะลอง
หนังเรื่องไม่ใช่ ใช้บ้านใช้บ้านเลยนะ
อันนี้เขาเรียกผักอะไรฮะเนี่ย
ผักสลัดค่ะ
โดยไม่ใช่ดินครับ
ไฮโดรโปนิกปลูกโดยไม่ใช้ดิน เป็นอาหารกลางวันให้กับเด็ก ผักสลัดนะผักสลัด
สลัดเนี่ย
กินโอ๊ก
สลัดนี่มันดีนะ เพราะผักสลัดเป็นผัก
ต้นเล็ก เป็นเม็ดไม่ใช่เหรอ
เป็นเมล็ด
แล้วก็หยอดเมล็ด เมล็ดเขาเพาะมาให้แล้วแต่อันนี้เขาเพาะ
อันนี้มันจะมีสองแบบค่ะพี่แบบว่าที่
โอ้ยสูงเยอะนะ